ในฉากเริ่มต้นเกม GTA 5 นะครับ เราจะรู้ว่าตัวไมเคิลแล้วก็เทรเวอร์เนี่ยจะมาปล้นเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะขับรถหนีมานะฮะ แล้วเราก็จะต้องมุ่งเส้นทางไปทางรถไฟนะครับ เพื่อที่จะเอาเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับนั่นเองนะครับ แต่ว่านะฮะในฉากนี้มันจะมี easter egg หนึ่งครับที่จะโผล่ขึ้นมาด้วยนะฮะ โดยในฉากนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าไมเคิลนะครับจะต้องข้ามสะพานไปนะครับ แต่ว่าเราจะทำการเลี้ยวไปยังใต้สะพานนะครับ เพื่อที่จะพบกับ easter egg ลับอันหนึ่งนั่นเองนะครับที่แอบอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราขับรถชนตำรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะสามารถควบคุมได้นะครับ แล้วหลังจากนี้เราจะต้องตรงไปทางด้านหน้านะ แต่ว่าเราจะเลือกเป็นการเลี้ยวขวาแทนนะครับผม ซึ่งในฉากนี้มันก็จะมีความลับบางอย่างอยู่ใต้ แม่น้ำในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็จะแช่แข็งเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ตัวหนึ่งแอบอยู่ด้วยนะฮะ ซึ่งมันก็คือตัวตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องรีบไปนะครับ ก่อนที่จะ ภารกิจล้มเหลวนะครับ เพราะเราจะได้ดู Easter egg นี้แค่ประมาณเสี้ยววินาทีนึงเท่านั้นเองนะครับผม เนี่ยผมจะรีบลงไปเพื่อนๆได้ดูกันเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีตัวประหลาดตัวหนึ่งนี่แอบอยู่ใต้น้ำด้วยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็คือเอเลี่ยนนั่นเองนะครับ ผมที่อยู่ตรงใต้น้ำนี้เลยนะฮะ โดนแช่แข็งไว้นะครับ ไม่รู้ว่าไปตกตอนไหนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น easter egg ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเนี่ยมันจะเห็นได้ว่าเราจะหาเจ้าตัวเอเลี่ยนได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่ทันทันทีนะ เราก็สามารถเข้าไปดูเขาใหม่ได้โดยการกด retry นั่นเองนะครับ หลังจากที่ เราได้รู้แล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีความลับอยู่ฉากตรงใต้แม่น้ำนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ผมสำหรับในส่วนของ Easter egg ของฉากเริ่มเกมของเกม GTA 5 นะเพื่อนๆขอมาก็เลยจัดให้นะครับสำหรับ Easter egg อันแรกนะครับที่เพื่อนๆบอกว่ามันมีอยู่ในฉากเริ่มเกมนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านปุ่ม Subscribe และก็กระดิ่งไหมครับ ถ้าชอบ Easter egg ไหนหรือว่ามี Easter egg ตัวไหนที่อยากให้ผมไปทำเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับผม มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ